ตอบไปยัง
ยังไม่ตอบ โอ้ยน่ารักเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยว
นั่นมือสั่นอ่ะพี่อ๊อฟ
น่ารักอะกูชอบอะโอ้ แม่ง เดี๋ยวนี่เพื่อนสนิทก่อนเลยกูได้รู้ความเคลื่อนไหว รับการแจ้งเตือน
นั่นแน่ แอดเพื่อนสนิทก่อน
แบบจะเตือนหาพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาตอบยัง
ไหนพี่มันเต้นได้หนึ่ง
ไม่ตอบเลย
เขินยัง
ท่านนะ น่ารักเกินไปอ่ะแม่งน่ารักมากเลย คือถ้าเจอผู้หญิงอย่างนี้กูจะกล้าเข้าจีบเลยนะ
อ่ะแล้วกล้าได้ไงก็พี่บอกว่าพี่เขินพี่อายไง
แต่พี่เขินไง จะกล้าเข้าจีบต้องเมาก่อนนิดนึงอ่ะต้องกินเหล้านิดนึงอ่ะ
กลิบจ้ะ
เออมันต้องได้กินเหล้าอ่ะคือถ้าไม่กินเหล้าปุ๊บนี่ไอ้เหี้ยเย็ดเป็ดไม่กล้าจริง โห สงกรานต์เนี่ย